မႂ်ႇသုင် ပီႈၼွင်ႉတႆး ၽႅၼ်ႇလိၼ်ယၢဝ်းၶႃႈ မႃးႁူပ်ႉၺႃးၵၼ်ထႅင်ႈဝၼ်းၼိုင်ႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉ ဝၼ်းထီႉ 23 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 3 2021 ၶႃႈ ပီတႆး 2115 ၼီႈ ၶမ်ႈၶိုၼ်းၼႆႉ ဝၼ်းဢင်းၵၢၼ်းၼေႃႈ ၶၢဝ်းယၢမ်း 5 မူင်း 47 ၼႃးထီးၶႃႈ ၼႂ်းမိူင်းၸိုင်ႈထႆး မႃးႁူပ်ႉၺႃးၵၼ် တင်းၶၢဝ်ႇၸၢႆးၼုမ်ႇ ထႅင်ႈဝၼ်းၼိုင်ႈၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ တေမီးယူႇ သၢမ်ႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇၼႆႉၼေႃႈ မႃးၼႄပီႈၼွင်ႉ ၽူႈပၼ်ႁႅင်းၶႃႈ ႁႂ်ႈပေႃးလႆႈထွမ်ႇလႆႈငိၼ်း ၵႂႃႇၸွမ်းၵၼ်ထႅင်ႈၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၵေႃႈ တွၼ်ႈထီႉၼိုင်ႈတႄႉၵေႃႈ တေမႃးလၢတ်ႈပၼ်ၵႂၢမ်းထႆး ၵႂႃႇပွတ်းတွၼ်ႈၼိုင်ႈၼႆႉၼေႃႈ ၸွမ်းၼင်ႇ FC ၾႅၼ်ႇၶလပ်ႉ ပီႈၼွင်ႉထႆး လႄႈ ပီႈၼွင်ႉလၢဝ်းၶဝ်ၼႆႉၼေႃႈ ပိူၼ်ႈသူၼ်ၸႂ်ၶၢဝ်ႇၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်း ဢၼ်ပဵၼ်ယူႇ မီးယူႇယၢမ်းလဵဝ် ၼႂ်းမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးၶႃႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၶႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈတေမႃးႁူပ်ႉၺႃးၵၼ် တွၼ်ႈလၢႆးၵၢၼ်ထီႉသွင်ၶႃႈ။ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับ พี่น้องไทยและพี่น้องลาวครับ ครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้วันที่ 23 มีนาคม พ.ศ. 2564 ครับ ครับ วันนี้ก็จะมีข่าวมาเล่าให้พี่น้องได้รับฟังรับรู้กันอีกนะครับ วันนี้ก็จะมีข่าวการสู้รบในพื้นที่รัฐฉานเหนือนะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มฉานเหนือและกลุ่มปลอง TNLA ครับ สู้รบกับทหารของเจ้ายอดศึก RCSS นะครับ ในพื้นที่อำเภอต้อสัง จังหวัดจ็อกแม รัฐฉานภาคเหนือครับ ข่าวที่สองนะครับ นี่ก็เป็นข่าวพี่น้องประชาชนในพื้นที่รัฐฉานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเมืองปางหลง แล้วก็ตองจี แล้วก็เขตปกครองพิเศษเมืองลาครับ ยังออกมาชุมนุมขับไล่ทหารพม่าวันนี้นะครับ แล้วก็ข่าวกองทัพพม่านะครับ เพิ่งยึดอำนาจไป ก็จะจัดงานวันกองทัพนะครับ วันที่ 27 มีนาคมครับ ครับ เรามาดูข่าวที่หนึ่งนะครับ วันนี้นะครับ กลุ่มฉานเหนือนำโดย SSPP นะครับ แล้วก็กลุ่มปลอง TNLA นะครับ สองกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่อยู่ไว้ในทางตอนเหนือของรัฐฉานนะครับ นี่ก็เป็นกลุ่ม TNLA ผู้นำก็คือเจ้าปางฟ้านะครับ แล้วก็กลุ่มปลอง TNLA สองกลุ่มได้ร่วมกัน มานานนะครับ แล้วก็มาสู้รบกับกลุ่มฉานใต้ RCSS นะครับ อันนี้ก็เป็นกลุ่มของเจ้ายอดศึกนะครับ ซึ่งฐานที่ตั้งอยู่ทางรัฐฉานภาคใต้นะครับ ก็ได้สู้รบกันอีกในพื้นที่อำเภอต้อสาง จังหวัดจ็อกแม รัฐฉานภาคเหนือครับ ครับ การสู้รบได้เกิดขึ้นตั้งแต่ 6 โมงเช้านะครับ วันนี้ ซึ่งเป็นกลุ่มฉานเหนือนะครับ SSPP และ TNLA ครับ ทหารสองกลุ่มนะครับ ได้ร่วมกันเข้าโจมตีหรือว่าเข้าปะทะนะครับ กับกลุ่ม RCSS กลุ่มรัฐฉานใต้ของเจ้ายอดศึกอีกครั้งหนึ่งนะครับ การสู้รบในครั้งนี้นะครับ กลุ่มฉานเหนือและกลุ่มปลองนะครับ TNLA ได้ยิงปืนใหญ่นะครับ ยิงไปยิงมานะครับ จะไปตกใส่ในหมู่บ้านนะครับ ก็ทำให้มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บไปสี่คนครับ แล้วก็ได้เสียชีวิตไปหนึ่งคนครับ ครับ นี่ก็น่าเศร้าใจครับ สำหรับพี่น้องประชาชนนะครับ ชาวไทยใหญ่และกลุ่มชาติพันธุ์นะครับ ที่อยู่ในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือครับ จังหวัดจ็อกแม อำเภอต้อสางครับ ครับ การสู้รบได้เกิดขึ้นบ่อยครั้งนะครับ ในพื้นที่รัฐฉานเหนือ หลังจากทหารพม่ายึดอำนาจนะครับ ทหารพม่ายึดอำนาจวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 ครับ จากนั้นมาวันที่ 13 กุมภาพันธ์นะครับ 2564 ก็ได้มีการสู้รบกันเกิดขึ้นในพื้นที่รัฐฉานเหนือนะครับ นำโดย SSPP และ TNLA ครับ ครับ การสู้รบตั้งแต่นั้นมาถึงวันนี้ก็ยังไม่สงบนะครับ ยังมีการสู้รบอยู่เป็นครั้งๆ นะครับ ก็การสู้รบที่เกิดขึ้นนะครับ ทำให้มีพี่น้องประชาชนได้หนีการสู้รบนะครับ แล้วก็ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตก็มีนะครับ อย่างวันนี้ก็มีผู้เสียชีวิตไปสี่คนนะครับ แล้วมีผู้ที่บาดเจ็บไปสี่คนนะครับ ไม่ใช่เสียชีวิตสี่คน แล้วก็มีผู้ที่ได้เสียชีวิตไปหนึ่งนะครับ บาดเจ็บสี่ เสียชีวิตไปหนึ่งคน อันนี้เป็นชาวบ้านในพื้นที่นะครับ ไม่ใช่ทหารแต่อย่างใดครับ ครับ นี่ก็เป็นการสู้รบระหว่างโซนกลุ่มชาติพันธุ์นะครับ นี่ก็พี่น้อง FC ทุกท่านก็คงจะงงเหมือนกันครับ เป็นกลุ่มชาติพันธุ์เดียวกัน ก็อยู่ร่วมกันมานานครับ แต่ทำไมต้องมาสู้รบกันเอง อันนี้ก็น่าเศร้าใจครับ ผมก็ไม่อยากให้เกิดนะครับ แต่มันก็เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งนะครับ แม้พี่น้องทุกท่านนะครับ ก็ไม่อยากให้เกิดครับ น่าจะสู้รบกับทหารพม่ามากกว่านะครับ ซึ่งถ้าสู้รบกับทหารพม่า อันนี้จะได้ปกครองตัวเอง จะได้เป็นเอกราชแน่นอนครับ แต่การที่เรามาสู้รบกันเองและไม่สู้รบกับทหารพม่านะครับ อันนี้ก็ผมคิดว่ามันไม่ค่อยมีผลดีต่อกลุ่มชาติพันธุ์นะครับ แต่ทำให้กำลังของเรานั้นลดน้อยลงครับ แล้วก็ทหารพม่าก็ยิ่งชอบใจครับ ถ้ามาสู้รบกันเองแบบนี้นะครับ นี่ก็คอยรับชมข่าวกันต่อไปนะครับ ว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็การสู้รบเกิดขึ้นตั้งแต่ 6 โมงเช้านะครับ นำโดยกลุ่มฉานเหนือ SSPP และ TNLA ครับ ครับ ก่อนอื่นก็จะมาแนะนำให้พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ได้เข้าใจและได้รับรู้นะครับ ประวัติศาสตร์ความเป็นมาของกลุ่มฉานเหนือและกลุ่มฉานใต้ครับ ทำไมกลุ่มฉานใต้และกลุ่มฉานเหนือ SSPP นะครับ ถึงมาสู้รบกันเองนะครับ ผมขอชี้แจงว่าเนื่องจากกลุ่ม SSPP หรือว่ากลุ่มฉานเหนือของเจ้าปางฟ้านะครับ อันนี้เป็นกลุ่มที่อยู่ทางตอนเหนือหรือว่าภาคเหนือของรัฐฉานนะครับ แล้วก็ได้รวมกลุ่มกันไว้ทั้งหมดก็จะมีอยู่ประมาณเจ็ดกลุ่มนะครับ ซึ่งมีทหารกลุ่มว้าแรงนะครับ นี่ก็เป็นผู้นำนะครับ แล้วก็จะมีทหารอีกหลายๆกลุ่มนะครับ เช่นกลุ่มฉานเหนือ SSPP และกลุ่มปลอง TNLA แล้วก็กลุ่มคะฉิ่นนะครับ KIA แล้วก็กลุ่ม MNDAA นะครับ แล้วก็กลุ่มอารักันนะครับ AA แล้วก็กลุ่มเขตปกครองพิเศษเมืองลานะครับ NDAA ก็ทั้งหมดก็มีประมาณเจ็ดกลุ่มนะครับ รวมกลุ่มกันไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบนี้นะครับ ที่ทำไมกลุ่มฉานใต้และกลุ่มฉานเหนือยังไม่สามารถร่วมมือกัน และต่อสู้กับทหารพม่าครับ ทุกวันนี้นะครับ กลุ่มฉานเหนือ SSPP กล่าวหากลุ่มของเจ้ายอดศึก RCSS นะครับ ซึ่งมีแค่กลุ่มเดียวของกลุ่มฉานใต้นะครับ อันนี้กล่าวหาว่ากลุ่ม RCSS นะครับ ได้เข้าร่วมกับทหารพม่านะครับ บอกว่าได้ลงนามหยุดยิงกับทหารพม่า หรือว่าลงนามสัญญา NCA นะครับ อันนี้ก็เป็นที่มาที่ได้มีการสู้รบกันเกิดขึ้นนะครับ กลุ่มฉานใต้และกลุ่มฉานเหนือครับ ที่จริงแล้วนะครับ การที่ลงหยุดยิงกับทหารพม่านะครับ มันไม่ได้หมายความว่าเข้าร่วมกับทหารพม่านะครับ แค่หยุดยิงเพื่อจะตั้งสหพันธรัฐนะครับ อยากให้ชนกลุ่มและกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ นะครับ ได้มีส่วนปกครองตัวเอง และอยู่ร่วมกันไปแบบนี้นะครับ แบบไม่ต้องอยู่ภายใต้การนำของทหารพม่านะครับ อันนี้ก็ผมคิดว่าเป็นเรื่องดีครับ ที่กลุ่มฉานใต้ อยากให้กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ นะครับ ได้ปกครองตัวเองนะครับ มีทหารของตัวเองครับ แต่กลุ่มฉานเหนือ SSPP และอีกหลายๆ กลุ่มนะครับ ผมคิดว่ากลุ่มนี้ยังไม่ได้ลงนามหยุดยิงกับทหารพม่านะครับ แต่ก็ไม่ได้สู้รบกับทหารพม่าสักเท่าไหร่ครับ โดยเฉพาะกลุ่มว้าแรงนะครับ อันนี้ชัดเจนครับ ผมคิดว่าเป็นกลุ่มที่รับใช้ทหารพม่ามานานครับ พี่น้องคิดว่ายังไงครับ แต่ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ ครับ วันนี้การสู้รบที่เกิดขึ้นนะครับ เนื่องจากตอนที่ตั้งกองทัพนะครับ ตอนนั้นกลุ่มฉานใต้อยู่ทางภาคใต้ของรัฐฉานนะครับ นั่นก็อยู่ติดกับประเทศไทยครับ ต่อมานะครับ กองกำลังของเจ้ายอดศึกหรือว่า RCSS นะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มฉานใต้ ได้มีกำลังพลเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นทุกวันนะครับ แล้วก็พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่รัฐฉานเหนือนะครับ ก็ได้ร้องขอนะครับ ให้กลุ่มของเจ้ายอดศึก RCSS ได้เข้าไปในพื้นที่รัฐฉานเหนือนะครับ ซึ่งในรัฐฉานเหนือนั้นมีทหารเยอะนะครับ หลายกลุ่ม กลุ่มไทยใหญ่ กลุ่มปะลอง หรือว่ากลุ่มอื่นๆ นะครับ ที่มาอยู่ในพื้นที่รัฐฉานเหนือ แล้วก็ข่มเหงรังแกชาวบ้านมาตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาเรียกเก็บเงินชาวบ้าน แล้วก็เก็บข้าวสาร หรือว่าเก็บอะไรหลายๆ อย่างนะครับ อันนี้ก็ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน ก็เลยร้องขอมาอย่างกลุ่มของเจ้ายอดศึกนะครับ RCSS ให้เข้าไปในพื้นที่รัฐฉานเหนือครับ จากนั้นมานะครับ ทำให้กลุ่มฉานเหนือ SSPP และกลุ่มปลองนะครับ TNLA ซึ่งร่วมกันไว้นะครับ ก็ได้เข้าปะทะหรือว่าเข้าสู้รบกับ RCSS นะครับ ตั้งแต่ปี 2015 นะครับ ตั้งแต่นั้นมาถึงวันนี้นะครับ 2021 นะครับ หรือว่า 2564 ครับ การสู้รบกันก็ยาวนานครับ ประมาณ 10 ปี 9 ปี 10 ปีได้แล้วมั้งครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ครับ ถึงวันนี้ แม้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในรัฐฉานและอยู่ในประเทศไทยนะครับ อยากให้กลุ่มของเจ้าศึก RCSS และกลุ่มของฉานเหนือและ SSPP เจ้าปางฟ้านะครับ พูดคุยหาทางออกร่วมกัน เจรจากันนะครับ แต่ก็ยังไม่เห็นหนทางนะครับ เพราะว่าแม้กลุ่มของเจ้าศึก RCSS นะครับ พร้อมที่จะเจรจาและพร้อมที่จะหาทางออกร่วมกันครับ แต่ได้รับความตอบปฏิเสธนะครับ จากกลุ่มฉานเหนือบอกว่าไม่อยากจะคุยด้วยนะครับ บอกว่าอยากให้กลุ่มฉานใต้ กลุ่มของเจ้าศึก ไล่ถอนกำลังออกในพื้นที่รัฐฉานเหนือให้หมดนะครับ เขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับ นี่ก็ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ เราคนชาติเดียวกัน คนบ้านเดียวกันนะครับ น่าจะมีกองกำลังทุกที่ทุกแห่งในพื้นที่รัฐฉาน 55 จังหวัดครับ ครับ การสู้รบที่เกิดขึ้นก็ผมคิดว่าอยากให้หาทางออกร่วมกันนะครับ ผู้นำทั้งสองฝั่งนะครับ กลุ่มฝั่งฉานใต้และฉานเหนือครับ ครับ นำมาดูข่าวต่อมานะครับ พี่น้อง นี่ก็เป็นข่าวพี่น้องประชาชนในพื้นที่รัฐฉานของเรานะครับ ที่ออกมาชุมนุมขับไล่ทหารพม่าอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ก็พี่น้องในจังหวัดตองจีนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ในตัวจังหวัดนะครับ ก็เป็นในอำเภอหรือว่าแถวรอบนอกนะครับ ก็ไล่รวมตัวกันออกมาขับไล่นะฮะ ทหารพม่าอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็พี่น้องที่อยู่ในเขตปกครองพิเศษเมืองลาครับ นี้ก็ได้ขับรถมอเตอร์ไซค์ รถจักรยานยนต์นะครับ ก็ออกมาตามท้องถนนต่างๆ แล้วก็ออกมาขับไล่ทหารพม่าอย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่ยอมรับการยึดอำนาจของทหารพม่าตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 ครับ แล้วก็มีพี่น้องประชาชนทางภาคใต้ของรัฐฉานนะครับ นั่นก็คือ <coughs> เมืองปางหลงนะครับ ก็อยู่ใกล้กับเมืองดอยแหลมนั่นแหละครับ เมืองหลวงภาคใต้ของรัฐฉานนะครับ อันนี้ก็พี่น้องได้ขับรถมอเตอร์ไซค์ ออกตามท้องถนนนะครับ แล้วก็ตะโกนขับไล่ทหารพม่านะครับ ให้ออก ให้คืนอำนาจให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ครับ การที่พี่น้องประชาชนทุกกลุ่มทุกชาติพันธุ์นะครับ ได้ออกมาขับไล่ทหารพม่าอยู่ทุกวันทุกวันนะครับ แต่ก็ยังไม่เป็นผลนะครับ ทหารพม่าก็ยังไม่ยอมคืนอำนาจให้แก่พี่น้องประชาชนนะครับ ครับ เราต้องช่วยกันนะครับ พี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับ ไม่ว่าอยู่ในประเทศไทยหรือว่าอยู่ในรัฐฉานและรัฐต่างๆ นะครับ ก็ต้องร่วมกันต่อสู้ต่อไปครับ ผมคิดว่าวันข้างหน้า เราจะมีสักวันนะครับ ที่จะชนะและขับไล่ทหารพม่านะครับ ให้ออกไปจากพื้นที่รัฐฉานให้ได้นะครับ นี่ก็เป็นความหวังและความอยากจะเห็นนะครับ รัฐฉานและรัฐต่างๆ นะครับ อยากมาปกครองตัวเองนะครับ เหมือนในอดีตที่ผ่านมานั้นนะครับ แบบว่าไม่ต้องอยู่ภายใต้การนำของทหารพม่านะครับ ก็ปกครองตัวเอง อย่างสมัยก่อนโน้นนะครับ สมัยที่รัฐฉานมีเจ้าฟ้านะครับ ปกครองบ้านเมืองนะครับ ไม่ได้อยู่ภายใต้การนำของทหารพม่าครับ ครับ ก็เรื่องมาดูข่าวที่ 3 หรือว่าประเด็นที่ 3 ครับ วันที่ 27 มีนาคมนะครับ 2564 จะเป็นวันครบรอบกองทัพทหารพม่านะครับ ที่ก่อตั้งมานะครับ นี่ก็คอยดูกันต่อไปครับพี่น้องว่าจะมีทหารกลุ่มไหนบ้างนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่รัฐฉานและรัฐต่างๆ ครับ วันนี้แบ่งไปออกเป็นสองกลุ่มนะครับ กลุ่ม NCA และกลุ่ม FPNCC นะครับ นี่ก็ซึ่งเป็นกลุ่มฉานเหนือนะครับ นำโดยกลุ่มว้าแดง อันนี้ก็มีอยู่เจ็ดกลุ่มครับ แล้วก็กลุ่ม NCA นะครับ อันนี้ก็มีอยู่ 10 กลุ่มนะครับ นำโดยกองกำลัง RCSS ของเจ้ายอดศึกนะครับ แล้วก็พี่น้องกะเหรี่ยง KNU และ KNLA ครับ แล้วก็มีอีกหลายๆ กลุ่มนะครับ ทั้งหมดก็จะมีอยู่ 10 กลุ่มครับ กลุ่ม NCA นะครับ ครับ อันนี้ก็อยากให้พี่น้องรอดูครับว่าวันครบรอบกองทัพของทหารพม่านะครับ วันที่ 27 มีนาคมนี้ จะมีกองทัพชนกลุ่มไหนบ้างนะครับ ที่จะไปร่วมงานนะครับ แต่ผมคิดว่ากลุ่มฉานใต้ของเจ้ายอดศึก และกลุ่มของพี่น้องกะเหรี่ยง KNU ครับ สองกลุ่มนี้ผมรับรอง ผมคิดว่าไม่ไปแน่นอนครับ แต่กลุ่มอื่นนั้นยังไม่แน่นอนครับว่าจะไปหรือว่าไม่ไปครับ ครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาพูดเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีข่าวอะไรใหม่ๆ หรือว่าข่าวการสู้รบในพื้นที่รัฐฉานอีกนะครับ ผมจะมาแจ้งให้พี่น้องได้รับรู้รับชมกันต่อไปครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ ဢေႃႈၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ႁဝ်းၶႃႈ မႃးႁူပ်ႉၺႃးၵၼ် တင်းၶႃႈ ၸၢႆးၼုမ်ႇ ထႅင်ႈတွၼ်ႈလၢႆးၵၢၼ်ထီႉသွင်ၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ မိူဝ်ႈၼႆႉ ၸုမ်းမူၺ်းလီပွတ်းႁွင်ႇ TNLA လႄႈ SSPP ၼႆႉၼေႃႈ သွင်ပီႈၼွင်ႉ ႁူမ်ႈႁႅင်းၵၼ် ၶဝ်ႈလေႃႇတိုၵ်း တပ်ႉသိုၵ်း RCSS ၶွင်ႇသီႇဢဝ်ၶိုၼ်းၸိုင်ႈတႆး ၼႂ်းဝၢၼ်ႈတေႃႉသၢင်ႇၼႆႉၼေႃႈ ဢိူင်ႇတေႃႉသၢင်ႇ ၸႄႈဝဵင်းၵျွၵ်ႉမႄး ၸိုင်ႈတႆးပွတ်းႁွင်ႇၶႃႈ။ ဝၢႆးသေ တပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆး RCSS လႄႈ SSA လႄႈ သင်ႇၶၸဝ်ႈ ဢိၵ်ႇတင်းၵူၼ်းမိူင်း ၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈ ႁူမ်ႈၵၼ်ၸုတ်ႇၽဝ်ပႅတ်ႈ ယႃႈမဝ်းၵမ်တင်းၼမ် ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းၵေးသီးယဝ်ႉၼၼ်ႉ ၶႅၼ်းဝၼ်းၼိုင်ႈၵူၺ်း သိုၵ်းပႃႇတီႇယႃႉၶိူဝ်းတႆး ႁိုဝ်ဝႃႈ တပ်ႉသိုၵ်းဝၢၼ်ႈႁႆး SSPP လႄႈ TNLA ႁူမ်ႈၵၼ်ပိုတ်ႇၼႃႈသိုၵ်းၸူး RCSS SSA ႁၢဝ်ႈႁႅင်း တီႈၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းၵျွၵ်ႉမႄး ၸိုင်ႈတႆးပွတ်းႁွင်ႇၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉ ဝၼ်းထီႉ 23 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 3 2021 ၶႃႈ၊ လိူၼ် 4 မႂ်ႇ 11 ၶမ်ႈ ပီတႆးၵေႃႈ 2115 ၼီႈ ၶၢဝ်းယၢမ်းၵၢင်ၼႂ်ၸဝ်ႉ 6 မူင်း သိုၵ်း TNLA လႄႈ သိုၵ်းပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆး SSPP ႁူမ်ႈၵၼ်ပိုတ်ႇၼႃႈသိုၵ်းၸူး တပ်ႉသိုၵ်း RCSS SSA တီႈႁိမ်းဝၢၼ်ႈပၢင်မၢၵ်ႇမိုဝ်း ဢိူင်ႇတေႃႉသၢင်ႇ ၸႄႈဝဵင်းၵျွၵ်ႉမႄး။ သွင်ၽၢႆႇလႆႈပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ်ၼႃႇ။ ၽၢႆႇၸုမ်းမူၺ်းလီပွတ်းႁွင်ႇ တင်ႈၸႂ်ယိုဝ်းမၢၵ်ႇလူင်ၶဝ်ႈၼႂ်းဝၢၼ်ႈသေ မၢၵ်ႇၵႂႃႇတူၵ်းတႅၵ်ႇ တိူဝ်ႉၸပ်းၵူၼ်းမိူင်းသီႇၵေႃႉ ၼႂ်းၼၼ်ႉလႆႈသဵင်ႈသၢႆၸႂ်ၵႂႃႇၼိုင်ႈၵေႃႉ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၵေႃႉတီႈလႆႈသဵင်ႈသၢႆၸႂ်ၵႂႃႇၼၼ်ႉၼႆႉၼေႃႈ ၸိုဝ်ႈၸၢႆးဢွင်ႇၵျေႃႇ လႆႈသဵင်ႈသၢႆၸႂ်ၵႂႃႇ တီႈၼႂ်းဝၢၼ်ႈၵမ်းလဵဝ်ၼႆႉၼေႃႈ။ ၵေႃႉထီႉသွင်ၼႆႉၵေႃႈ ၸိုဝ်ႈႁွင်ႉၼၢင်းၵီးၼႆႉၼေႃႈ ၵေႃႈပဵၼ်မေးၼၢင်းၸၢႆးဢွင်ႇၵျေႃႇ တိူဝ်ႉၸပ်း မၢတ်ႇၸဵပ်းၶႃၽၢႆႇသၢႆႉပုတ်းၵႂႃႇလႄႈ ၶႃၽၢႆႇသၢႆႉ ၽၢႆႇၶႂႃၵေႃႈ တိူဝ်ႉမၢတ်ႇၸဵပ်းႁၢဝ်ႈႁႅင်း။ သၢမ် ပႃႈၽူင်း မၢတ်ႇၸဵပ်းတီႈၶႅၼ်ၽၢႆႇၶႂႃ။ သီႇ ပႃႈၵမ်ႇၵေႃႈ မၢတ်ႇၸဵပ်းၸွမ်းတူဝ်ႁၢဝ်ႈႁႅင်းဝႆႉ ဝႃႈၼႆ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်လႅင်ႇၶၢဝ်ႇၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈ လၢတ်ႈမႃးၼင်ႇၼႆၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၵူၼ်းမိူင်းၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈၵေႃႉၼိုင်ႈ လၢတ်ႈၼႄဝႃႈ မိူဝ်ႈၼႆႉ သိုၵ်းလွႆလႄႈ သိုၵ်းၶူဝ်းၶဵဝ် ဢၼ်ယူႇတီႈဝတ်ႉၵွင်းမွင်းၼၼ်ႉ ပေႃးၶဝ်ႁၼ်ၵူၼ်းမိူင်း ပႆတၢင်းလႄႈ ႁၼ်လူတ်ႉၵႂႃႇၵႂႃႇမႃးမႃးၼႆ ၶဝ်ဢဝ်ၵွင်ႈပိုတ်းယိုဝ်းသႂ်ႇၵမ်းလဵဝ်ၶႃႈ။ ၵၢမ်ႇလီသေလႄႈ မၢၵ်ႇၵွင်ႈဢမ်ႇတၼ်းတိူဝ်ႉၸပ်းၺႃး ဝႃႈၼႆ။ မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 3 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 3 2021 ပူၼ်ႉမႃးၼၼ်ႉၵေႃႈ သိုၵ်း SSPP လႄႈ TNLA ႁူမ်ႈၵၼ်သေ ယိုဝ်းမၢၵ်ႇလူင်ၶဝ်ႈၵႂႃႇတီႈၼႂ်းဝၢၼ်ႈၼွင်ဢေႃႈ ဢိူင်ႇဝၢၼ်ႈၸၢမ် ၸႄႈဝဵင်းၼမ်ႉတူႈလႄႈ ၸၢၵ်ႇမၢၵ်ႇတိူဝ်ႉၸပ်းၺႃး တီႈၼႃႈၽၢၵ်ႇၼၢင်းယိင်းၵေႃႉၼိုင်ႈသေ မၼ်းၼၢင်းလႆႈတၢင်းမၢတ်ႇၸဵပ်းႁၢဝ်ႈႁႅင်းဝႆႉၼႆယဝ်ႉ။
ဢေႃႈၶႃႈ ႁဝ်းၶႃႈတေလႆႈႁၼ်ဝႃႈ ပၢင်တိုၵ်းပွၵ်ႈၵမ်းၼႆႉၼႆႉၼေႃႈ ၶႃႈၸၢႆးၼုမ်ႇႁၼ်ထိုင်ဝႃႈ ဝၢႆးသေ တပ်ႉသိုၵ်းၶွင်ႇသီႇဢဝ်ၶိုၼ်းၸိုင်ႈတႆး RCSS/SSA လႄႈ သင်ႇၶႃႇၸဝ်ႈၼႆႉၼေႃႈ လႄႈ ပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်း ႁူမ်ႈၵၼ်ၸုတ်ႇၽဝ်ပႅတ်ႈ ယႃႈမဝ်းၵမ် 600,000 မဵတ်ႉ ယႃႈၽိၼ်ႇၽိူၵ်ႇထႅင်ႈ 10 ၵီႇလူဝ်ႇ ယႃႈလမ်ထႅင်ႈတင်းၼမ်ၼေႃႈ ၼႂ်းဢိူင်ႇမိူင်းၼိမ် ၸႄႈဝဵင်းၵေးသီး။ ၵဵဝ်ႇလူၺ်ႈယႃႈမဝ်းၵမ်ၸိူဝ်းၼႆႉ ၵူၼ်းၵႃႉယႃႈလၢတ်ႈဝႃႈ လႆႈဢဝ်မႃးတီႈၽၢႆႇဢွၵ်ႇမိူင်းၼွင် ထုင်ႉၸႄႈဝဵင်းမိူင်းသူႈ လႄႈ ပဵၼ်ယႃႈမဝ်းၵမ်ၶွင်ၵူၼ်းယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇၸုမ်းၼိုင်ႈ လၢတ်ႈဝႃႈၼင်ႇၼႆ။ ၼႂ်းပီ 2021 ၼႆႉ တပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆး RCSS/SSA ဢၼ်ဢမ်ႇမီးၽႅၼ်ၵၢၼ်ဢၼ်တႃႇၵႂႃႇၶိုၼ်ႈတိုၵ်း ၸုမ်းယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇၸၢဝ်းၶိူဝ်းဢွၼ်တၢင်းလႄႈ တိုၵ်ႉပဵၼ်ၽၢႆႇၵႅတ်ႇၶႄ ႁႄႉၵင်ႈတူဝ်ၵဝ်ႇဝႆႉၵူၺ်းသေ ထႅင်ႈၽၢႆႇလွင်ႈၼိုင်ႈၵေႃႈ RCSS/SSA လႆႈပိုၼ်ၽၢဝ်ႇၵိုတ်းတိုၵ်းၽၢႆႇလဵဝ်တေႃႇ သိုၵ်း TNLA ၸုမ်းတႃႉၽူင်းၵျေႃႇဝႆႉယူႇၼႆယဝ်ႉ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တင်ႈတႄႇဝၼ်းထီႉ 7 ၼႆႉၼေႃႈ လိူၼ်ထူၼ်ႈ 2 2021 ထိုင်ဝၼ်းထီႉ 5 2021 ၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉ ၶႃႈၸၢႆးၼုမ်ႇႁၼ်ထိုင်ဝႃႈ တီႈဢၼ်တပ်ႉသိုၵ်း RCSS ၶွင်ႇသီႇဢဝ်ၶိုၼ်းၸိုင်ႈတႆး လႆႈၽဝ်ပႅတ်ႈယႃႈမဝ်းၵမ် တင်းၼမ်တင်းလၢႆၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉ ၵူၼ်းဢၼ်ၵႃႉၶၢႆယႃႈမဝ်းၵမ်လၢတ်ႈဝႃႈ ဢဝ်မႃးတီႈၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းမိူင်းၼွင်ၼႆႉၼေႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ထုင်ႉၸႄႈဝဵင်းၵေးသီး မိူင်းသူႈၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေလႆႈႁၼ်ဝႃႈ ပဵၼ်ယႃႈမဝ်းၵမ်ၶွင်ၸုမ်းယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇၸုမ်းၼိုင်ႈၼႆႉၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပွင်ႇဝႃႈ ပဵၼ်ၶွင်ၽႂ်ၶႃႈ တီႈမီးၼႃႈတီႈပုၼ်ႈၽွၼ်း ယူႇၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းမိူင်းသူႈၼႆႉၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ မိူင်းၼွင်မိူင်းသူႈၶႃႈ။ ပီႈၼွင်ႉတႆးႁဝ်းၶႃႈ ဢမ်ႇလၢတ်ႈၵေႃႈ တေႁူႉၵၼ်ယူႇၼႆႉၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ် ၶႃႈၸၢႆးၼုမ်ႇႁၼ်ထိုင်ဝႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈ ပဵၼ်လွင်ႈတီႈဢမ်ႇပဵင်းပေႃးၸႂ် လွင်ႈဢမ်ႇႁၢၼ်ႉၸႂ်ၶွင်ၸုမ်းမူၺ်းလီပွတ်းႁွင်ႇၶႃႈ။ ၵွပ်ႈဝႃႈ ပေႃႇလသီႇ လၢႆးႁဵတ်းလၢႆးသၢင်ႈ ဢမ်ႇမိူၼ်ၵၼ်ၼႆႉၼေႃႈ။ လၢႆးႁဵတ်းလၢႆးသၢင်ႈ တပ်ႉသိုၵ်း RCSS ၶွင်ႇသီႇဢဝ်ၶိုၼ်းၸိုင်ႈတႆး RCSS ဢၼ်ၼႆႉ ၽဵဝ်ႈမူၺ်ႉယႃႈမဝ်းၵမ် လႄႈ တီႉၺွပ်းၵူၼ်းၵႃႉၶၢႆယႃႈမဝ်းၵမ်ၶႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ် တေႁဵတ်းႁႂ်ႈၸုမ်းမူၺ်းလီပွတ်းႁွင်ႇ ဢမ်ႇႁၢၼ်ႉၸႂ်လႄႈ ဢမ်ႇပဵင်းပေႃးၸႂ်ၵေႃႈ ၸၢင်ႈပဵၼ်လႆႈၶႃႈ။ ပၢင်တိုၵ်းပွၵ်ႈၵမ်းၼႆႉၼႆႉၼေႃႈ ၶၢဝ်းယၢမ်းမိူဝ်ႈၵၢင်ၼႂ်ၸဝ်ႉၶႃႈ 6 မူင်း ပၢင်တိုၵ်းၵေႃႈလႆႈၵိူတ်ႇၶိုၼ်ႈမီးၶိုၼ်ႈတီႈ ဢိူင်ႇတေႃႉသၢင်ႇၼႆႉၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ယူႇၼႂ်းၸႄႈတွၼ်ႈၵျွၵ်ႉမႄး ၸိုင်ႈတႆးပွတ်းႁွင်ႇၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ပၢင်တိုၵ်းပွၵ်ႈၵမ်းၼႆႉ ၸုမ်းမူၺ်းလီပွတ်းႁွင်ႇ ယိုဝ်းမၢၵ်ႇလူင်ၶဝ်ႈၼႂ်းဝၢၼ်ႈၼႆႉၼေႃႈ ၵူၼ်းမိူင်းလႆႈလူႉတၢႆၼိုင်ႈၵေႃႉ လႄႈ မၢတ်ႇၸဵပ်းထႅင်ႈသီႇၵေႃႉၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ မၢင်ၸႂ်ၸွမ်းတႄႉၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၸၢဝ်းၶိူဝ်းမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆး တီႈလႆႈလူႉလႆႈတၢႆၵႂႃႇ ၼႂ်းပၢင်တိုၵ်းပွၵ်ႈၵမ်းၼႆႉၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶႃႈ တီႈလႆႈမၢတ်ႇၸဵပ်းထႅင်ႈသီႇၵေႃႉၼႆႉၼေႃႈ ယွၼ်းသူးႁႂ်ႈၸဵဝ်းႁၢႆၸဵဝ်းၶႅၼ်းဝႆးဝႆးၶႃႈ။
ဢေႃႈၶႃႈ သိုပ်ႇသေၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈ ဢွၼ်ၵၼ်မႃးတူၺ်းထႅင်ႈ ၶၢဝ်ႇထီႉသွင်ၼႆႉၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၶၢဝ်ႇ ပီႈၼွင်ႉတႆးႁဝ်းၶႃႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ဢွၼ်ၵၼ်ဢွၵ်ႇမႃးၼႄၵၢင်ၸႂ် တင်းၼမ်တင်းလၢႆၶႃႈ။ ဝႃႈတေပဵၼ်တီႈမိူင်းလႃးၼႆႉၼေႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈတီႈဝဵင်းပၢင်လူင် ယဝ်ႉၵေႃႈတီႈဝဵင်းႁၢႆးပူဝ်းၼႆႉၼေႃႈ။ ႁၢႆးပူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ယူႇဝႆႉၼႂ်းၸႄႈတွၼ်ႈတူၼ်ႈတီးၶႃႈ မိူင်းလူင် ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈ မိူင်းလူင်တၢင်းပွတ်းတူၵ်းၵေႃႈဝႃႈလႆႈၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈတေလႆႈဝႃႈၸိူင်ႉၼၼ်ၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ ဢမ်ႇပဵင်းပေႃးၸႂ်လႄႈ ဢမ်ႇႁၢၼ်ႉၸႂ် လွင်ႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈသိမ်းဢႃႇၼႃႇၸိုင်ႈမိူင်း တင်ႈတႄႇဝၼ်းထီႉ 1 ၼႆႉၼေႃႈ လိူၼ်ထူၼ်ႈ 2 2021 ၶႃႈ ႁၼ်တေႃႇထိုင်ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ 1 လိူၼ်ပၢႆ 23 ဝၼ်းၶႃႈ တီႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈယိုတ်းဢႃႇၼႃႇၸိုင်ႈမိူင်း ႁဵတ်းၵူႈလၢႆလၢႆ ႁဵတ်းၵူႈပၢႆးပၢႆး ဢမ်ႇဝႃႈတေပဵၼ် ပိၵ်ႉပႅတ်ႈလႅင်းဢိၼ်ႇထႃႇၼႅတ်ႉၵေႃႈလီ ဝၢႆႇၾၢႆႇ ယဝ်ႉၵေႃႈ ပိၵ်ႉပႅတ်ႈလႅင်းၽူင်းၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ လၢႆလွင်ႈလၢႆၸိူဝ်ႉလၢႆမဵဝ်း သိုၵ်းမၢၼ်ႈႁဵတ်းထုၵ်ႇႁၢႆႉတေႃႇၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၵူၼ်းမိူင်း မႃးပီယၢဝ်းၶၢဝ်းႁိုင်ၼႆႉၼေႃႈ။ ထိုင်မႃးပီ 2021 ၼႆႉၶႃႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈၵေႃႈ မႃးသိမ်းဢႃႇၼႃႇၸိုင်ႈမိူင်းၵႂႃႇထႅင်ႈ ပွၵ်ႈၵမ်းထီႉသၢမ်ၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ ဝၼ်းမိူဝ်းၼႃႈ သင်ဝႃႈပီႈၼွင်ႉၶႃႈ တိုၵ်ႉတေႃႇသူႈၵၼ်ယူႇၼႆႉၼေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၸၢင်ႈလႆႈပဵၼ် ၽၢႆႇဢွင်ႇပေႉ တပ်ႉသိုၵ်းမၢၼ်ႈၵေႃႈ ၸၢင်ႈပဵၼ်လႆႈၶႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈတေလႆႈႁၼ်ဝႃႈ ယၢမ်းလဵဝ် သိုၵ်းမၢၼ်ႈဢမ်ႇမီးငိုၼ်းယဝ်ႉ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၼႆႉၼေႃႈ။ ႁဵတ်းၵူႈလၢႆလၢႆ ႁဵတ်းၵူႈပၢႆးပၢႆး ၵေႃႈဝႃႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈဢမ်ႇမီးငိုၼ်းၶႃႈ။ ငိုၼ်းၶဝ် ငိုၼ်းဢၼ်တပ်ႉသိုၵ်းမၢၼ်ႈၵႂႃႇၽၢၵ်ႇဝႆႉတီႈၼွၵ်ႈမိူင်း ဢမ်ႇဝႃႈတေပဵၼ်တၢင်းယူးရူပ်ႉၵေႃႈလီ တၢင်းဢမေႇရိၵႃႇၵေႃႈလီ ၸၢၵ်ႈၵႂႃႇၸိူဝ်းၼႆႉ ယၢမ်းလဵဝ် ပိူၼ်ႈလႆႈ ဢမ်ႇပၼ်ၶဝ်ထုၵ်ႇငိုၼ်းၼႆႉၼေႃႈ။ ပိူၼ်ႈလႆႈပိၵ်ႉပၢႆးမၢၵ်ႈမီးၶဝ်ဝႆႉယဝ်ႉၶႃႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၶႃႈၸၢႆးၼုမ်ႇႁၼ်ထိုင်ဝႃႈ သင်ဝႃႈမီးမိူင်းလႂ်ၵမ်ႉထႅမ်ပၼ်ႁႅင်းၼႆ ဢမ်ႇႁိုင်ဢမ်ႇၼၢၼ်း သိုၵ်းမၢၼ်ႈၸၢင်ႈတေတူၵ်းသုမ်းၵူၼ်းမိူင်းၵေႃႈ ၸၢင်ႈပဵၼ်လႆႈၶႃႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ။ သင်ဝႃႈဢမ်ႇမီးမိူင်းလႂ်ပၼ်ႁႅင်းၶဝ် ဢမ်ႇမီးမိူင်းလႂ်ၵမ်ႉထႅမ်ၶဝ်ၼႆၼေႃႈ ၼႆၵေႃႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈၸၢင်ႈတေတူၵ်းသုမ်းၵူၼ်းမိူင်းၵေႃႈ ၸၢင်ႈပဵၼ်လႆႈၶႃႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ။ ဢေႃႈၶႃႈ သိုပ်ႇသေၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈ ဢွၼ်ၵၼ်မႃးတူၺ်းထႅင်ႈ ႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇထီႉသၢမ်ၼႆႉၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ <coughs> ပေႃးထိုင်မႃး ဝၼ်းထီႉ 27 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 3 2021 ၼႆႉၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဝၼ်းၶွပ်ႈၶူပ်ႇ တပ်ႉသိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႆႉၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေလႆႈႁၼ်ဝႃႈ ယၢမ်းလဵဝ် မီးၸုမ်းမူၺ်းလီပွတ်းႁွင်ႇ ၸဵတ်းၸုမ်း ယဝ်ႉၵေႃႈ ၸုမ်းလူင်းလၢႆးမိုဝ်း NCA ထႅင်ႈ 10 ၸုမ်းၼႆႉၼေႃႈ။ ၸုမ်းလူင်းလၢႆးမိုဝ်း NCA ၵေႃႈ မီးမိူၼ်ၼင်ႇ တပ်ႉသိုၵ်းၶွင်ႇသီႇဢဝ်ၶိုၼ်းၸိုင်ႈတႆး RCSS ၶႃႈ၊ ယဝ်ႉၵေႃႈ တပ်ႉသိုၵ်း KNU လႄႈ KNLA တပ်ႉသိုၵ်းပီႈၼွင်ႉယၢင်းၶဝ်ၼႆႉၼေႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ တပ်ႉသိုၵ်းပီႈၼွင်ႉမွၼ်းၶဝ်ၼႆႉၼေႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ထႅင်ႈလၢႆမူႇလၢႆၸုမ်းၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၸုမ်းဢူၺ်းလီပွတ်းႁွင်ႇၸဵတ်းၸုမ်း ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေမီးၸုမ်းဝႃႉဢွၼ်ႁူဝ်ၼႆႉၼေႃႈ ၸုမ်းဝႃႉ ၸုမ်းတပ်ႉသိုၵ်းမိူင်းလႃး ယဝ်ႉၵေႃႈ တပ်ႉသိုၵ်းဝၢၼ်ႈႁႆး တပ်ႉသိုၵ်းၶႄႇၵူဝ်းၵၢင်ႉ တပ်ႉသိုၵ်းယၶႅင်ႇ လႄႈၵေႃႈ သိုၵ်းၶၢင် လႄႈ ႁူမ်ႈပႃး သိုၵ်း TNLA ၸုမ်းတႃႉၽူင်းၵျေႃႇၶဝ်ၼႆႉၼေႃႈ တင်းသဵင်ႈတင်းမူတ်းၵေႃႈ မီးယူႇၸဵတ်းၸုမ်းၶႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ ပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၵူၼ်းမိူင်းႁဝ်းၶႃႈ ဢွၼ်ၵၼ်ပၵ်းတႃပႂ်ႉတူၺ်းၼႆႉၼေႃႈ ၸွင်ႇတေမီးၸုမ်းယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇ ဢမ်ႇဝႃႈတေပဵၼ်ၸုမ်း NCA ၵေႃႈလီ ၸုမ်းတၢင်းဢူၺ်းလီပွတ်းႁွင်ႇၵေႃႈယႃႇၶႃႈ ၸွင်ႇတေမီးၸုမ်းလႂ် ၶိုၼ်ႈၵႂႃႇႁွတ်ႈပၢင်ပွႆးၶွပ်ႈၶူပ်ႇ ၶွင်တပ်ႉသိုၵ်းမၢၼ်ႈယူႇၶႃႈႁႃႉၼႆႉၼေႃႈ။ ဢၼ်တေၸတ်းႁဵတ်းၶိုၼ်ႈ ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 27 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 3 2021 ၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၸိူင်ႉၵေႃႈလီၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၵူၼ်းမိူင်းႁဝ်းၶႃႈ လူဝ်ႇလႆႈၽွမ်ႉႁူမ်ႈၵၼ် ယဝ်ႉၵေႃႈ လူဝ်ႇလႆႈမေႃႁၵ်ႉၵၼ်ၶႃႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၼႆႉၼေႃႈ။ သင်ဝႃႈႁဝ်းၶႃႈၽွမ်ႉႁူမ်ႈၵၼ် ဢမ်ႇႁၵ်ႉၵၼ် မိူင်းသလွႆၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈ ဢၼ်တူၵ်းယူႇဝႆႉၼႂ်းၽူႈၶဵၼ် ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေဢမ်ႇၸၢင်ႈလႆႈၶိုၼ်းမႃးလႆႈၼႆႉၼေႃႈ။ သင်ဝႃႈႁဝ်းၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၸၢဝ်းၶိူဝ်းမိူင်းသလွႆၸိုင်ႈတႆး ဢမ်ႇဝႃႈယူႇဝႆႉၼႂ်းမိူင်းၸိုင်ႈထႆးၵေႃႈလီ ယူႇၼႂ်းမိူင်းသလွႆၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈယႃႇၶႃႈ ႁဝ်းၶႃႈ လူဝ်ႇလႆႈၽွမ်ႉႁူမ်ႈၵၼ် လူဝ်ႇလႆႈၸွႆႈၵၼ်ၶႃႈ။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ၼိုင်ႈၵေႃႉႁူႉၼိုင်ႈဢၼ် ၼိုင်ႈၵေႃႉႁၼ်ၼိုင်ႈမဵဝ်း ပီႈႁူႉၼိုင်ႈ ၼွင်ႉႁူႉသွင်ၼႆႉၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈ တေပဵၼ်လွင်ႈလီ တွၼ်ႈတႃႇပီႈၼွင်ႉတႆးႁဝ်းၶႃႈ တႄႉတႄႉၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ တွၼ်ႈတႃႇဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈၸၢႆးယွတ်ႈၼုမ်ႇ တေယွၼ်းၵိုတ်းလိုဝ်ႈဝႆႉၵွၼ်ႇၶႃႈ။ သင်ဝႃႈပီႈၼွင်ႉၶႃႈ ၶဝ်ႈမႃးတူၺ်းၶျွင်ႈယူႇထုပ်ႉၶႃႈ ၸၢႆးၼုမ်ႇ သင်ဝႃႈထုၵ်ႇၸႂ်ၼႆၵေႃႈ ၸွႆႈၵူတ်းသျႄး ၵူတ်းလၢႆႉ ၵူတ်းပိုၼ်ၽႄႈပၼ်ၼမ်ၼမ်ၶႃႈ။ ၼင်ႇႁိုဝ်ၽူႈသူင်ထွမ်ႇၶၢဝ်ႇၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်းႁဝ်းၶႃႈ ပေႃးတေလႆႈထွမ်ႇလႆႈငိၼ်းၵၼ်ၵႂႃႇၵူႈဝၢၼ်ႈၵူႈမိူင်းၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။